นี่ค่ะ พอเข้ามาปุ๊บก็จะเห็นเตียง2ชั้นเลย ตอนแรกนี่คิดว่าจะแบบต้องมีบันไดสูงๆไม่สูงเลยนะ นี่เท่านี้ ส่วนนี้ก็เป็นเตียง2คน มาจ้ามาจ้ามาละ5 บาทจ้า ฮะ อ๋อ ไม้ละ1,500จ้า สวัสดีค่ะพี่
สวัสดีค่ะ
โอเค
วันนี้จะพาพี่ไปไหนคะ
วันนี้เราจะไปที่คลาสสิคคาร์คาราวานค่ะ เพราะว่าเมื่อคืนเนี่ยเราดูเรื่องรถบ้านกันทั้งคืนเลยใช่ไหม แล้วมันนอนไม่หลับใช่ไหม
ใช่ เราต้องไปตาม
ตัดปัญหาใช่ เราไปกันเลยนะคะ เดี๋ยวหนิงดู GPS ไว้แล้ว ประมาณ2 ชั่วโมงจากกรุงเทพ
ไปกันเลยนะ
ไปกันแล้วค่ะ
โอเค ไป
ครับที่ล้างอัดฉีดนะครับใช่ ไปอีกหน่อย นั่นครับนู่นครับ โอ้ย เราเกือบเข้าไปในล้างอัดฉีดนะครับทุกคน ถึงแล้ว ตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะคะที่คลาสสิคคาร์คาราวานนะคะ หนิงขอถือโอกาสตรงนี้เปิด EP แรกที่นี่เลยแล้วกันนะคะ ตอนนี้บรรยากาศแบบกำลังเย็นสบายมากๆ วันนี้นะคะหนิงเลือกจองเป็นห้องทั้งสองแบบเลย จะได้เพื่อนๆจะได้ดูว่าข้างในเนี่ยเป็นแบบไหนกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน แบบแรกนะคะจะเป็น2เตียงเนาะหัวท้ายนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูว่ามันกว้างขนาดไหนนะคะ กรุณาถอดรองเท้า ว้าวก็สำหรับนอน2คนนะคะ ก็จะประมาณนี้ อันนี้ด้านหัว แล้วก็ มีตรงข้างบนไว้เก็บของนะคะ เป็นอ่างล้างจานครัว ตู้เย็นนะคะ อันนี้น่าจะเป็น เตาอบนะคะ โอเค แล้วก็เตียงอีกฝั่งหนึ่งค่ะ นอนได้2คนเหมือนกัน นี่ คือมีกระจกตรงนี้ ความกว้างก็ไม่รู้ลองมานอนดู ประมาณนี้เลย ก็อีกคนนึงก็นอนได้ นี่ค่ะ แล้วก็มีกระจกด้วยไว้ให้แต่งหน้าห้องนี้เป็นห้องของหนิงเองหนิงจองห้องนี้ เดี๋ยวเราไปดูอีกคันนึงกันค่ะ โอ้เป็นแบบนี้ นี่ค่ะ พอเข้ามาปุ๊บก็จะเห็นเตียงสองชั้นเลย ตอนแรกหนิงคิดว่าจะแบบต้องมีบันไดสูงๆไม่สูงเลยนะ นี่เท่านี้ ส่วนนี้ก็เป็นเตียงสองคน อันนี้รู้สึกกว้างนะเนี่ย มันพอดีไซส์หนิงเลยอะ โอเค ที่นี่ก็มีไมโครเวฟค่ะ มีไมโครเวฟแล้วก็มีตู้เย็น แล้วนั่นก็คือ ห้องน้ำ โอ้ยห้องน้ำเดี๋ยวหนิงลองเข้าห้องน้ำกันนะ เห็นหนิงไหม เดี๋ยวว่ากันหนิงเหี่ยวเขา น่ารักจุมูที่นี้มากเลย โอ้โห โอเคหนิงเลือกได้ละหนิงเอาคันนู้น ไม่ก่อนละ
พี่บุ๊คคะ เดี๋ยวเราจะนั่งทานบาร์บีคิวกันตรงนี้เนาะเขาจะเสิร์ฟตรงนี้นะคะ เกิดอะไรขึ้นคะ
พี่ปิ๊งมาแล้วค่ะ โอ้ my god
ขามันหักหรืออะไร
ไม่
มันจมวับจมลงไปในดิน
เหี้ยแล้ว กูต้องจ่
เราดึง
ายค่าเก้าอี้ให้เขาไหม
ไอ้เหี้ยลืมไม่ขึ้นด้วย
ไปครึ่งหนึ่งเลยครับทุกคน
เอาใหม่ไหนลองหนึ่งนั่งนี่ลองหนึ่งนั่งนี่
ฮะปิ๊ง มันน่าจะเป็นที่คนหรือเปล่าคะ มันก็โอเคอยู่นะ
พี่บุ๊มานั่งใหม่
โอเค พี่บุ๊คหาตัวอื่นนะคะ
ลองตัว
โอเคอยู่นะ
ลองตัวนี้ไหม
พี่มุ้งลองตัวนี้มันอาจจะเป็นที่เก้าอี้
มันอาจจะเป็นที่เก้าอี้เนาะ
ตัวนั้น
ไอ้เหี้ยเอาจริงกูนั่งไม่ได้อะไรสัส ตัวไหนกูก็นั่งไม่ได้แล้ว
ตอนนี้มันไม่ได้เป็นที่เก้าอี้แล้ว
เป็นที่กูหนักกูหนักกูเอง
ไม่
ว้าว เดี๋ยว
กูเอาขึ้นไม่ได้จริงๆ
เอาไอ้เหี้ยกูก็นึกไม่ออก ไอ้ปิ๊งช่วยด้วยเอาเหี้ยแล้วมึง
เลิกเลิกเลิก เลิกครับทุกคน คนที่กังวลว่า พอมาถึงที่นี่แล้วนะคะ ไม่รู้ว่าจะทานอะไรนะคะ หนิงบอกเลยว่าที่นี่อาหารเยอะมาก นอกจากบาร์บีคิวแล้วยังมีอาหารเป็นอย่างๆนี้ที่หนิงสั่งมานี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ อาหารที่นี่สั่งได้ถึง 1 ทุ่มครึ่งนะคะ สั่ง add ไลน์หรือว่าสั่งที่ร้านได้เลย เนี่ยตอนนี้เราสั่งมากินที่หน้าที่พักเลยนะคะ หรือว่าเราจะไปทานที่ร้านก็ได้นะคะ วันนี้ที่หนิงสั่งมามีนี่ค่ะ มีสเต็กหมูนะคะกะเพราทะเลค่ะ ข้าวผัดกุ้ง กุ้งแช่น้ำปลา เนื้อแดดเดียว เอ็นไก่ทอด ปีกไก่ทอดน้ำปลา เมี่ยงปลาทู แล้วก็3ชั้นทอดน้ำปลาค่ะ แล้วก็ยังมีบาร์บีคิวอีกชุดใหญ่มากๆเลยนะคะ ตอนนี้หิวมากๆเลยก็เลยสั่งมาเยอะมากเลยค่ะ เดี๋ยวหนิงขอทานอาหารก่อนนะคะ ที่หนิงบอกว่าหนิงสั่งบาร์บีคิวมานะคะ ก็เป็นชุดเปิดเตา 399 บาทได้หมูกับไก่นะคะ อย่างละ 5 ไม้นะคะ เดี๋ยวเรามาย่างกันเลย หนิงสั่งหมูไก่ 1 ชุด แล้วก็เนื้อ 1 ชุดค่ะ โอ้ ว้าว ร้อนมากทุกคน โบท็อกละลายหมดละ เลยครับ มาเลยครับ มาจ้า มาจ้า มาละ5 บาทจ้า
ขาดทุนไหมคะพี่
ฮะ
ขาดทุนไหมคะ
อ๋อ ไม้ละ1,500จ้า แอร์เย็นดี ฟรี Wi-Fi มาค่ะ
ไหนเท่าไหร่จะไหมคะ
<laughs> ไม้ละ1,500ค่ะ
แล้วก็เก็บไปแดกเองอะ
<laughs> ร้อนมากเลยค่ะ มาช่วยกันหน่อยไหมคะ
อ๋อได้ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ทำแบบมืออาชีพหน่อยสิพี่บุ้ง แบบ
สองมือ
เฮ้ยจับแบบจับสามไม้ เป็นไงล่ะมืออาชีพเป็นไงล่ะมืออาชีพ
เอาแค่ไม่ไหม้ก็พอแล้วค่ะทุกคน
ค่ะ เฮ้ยสวย
มะเขือเทศกระเด็นไปแล้ว
ไม่
ฮะ
มะเขือเทศ เราเสียมะเขือเทศไปหนึ่ง
ยี่ทำไมวะ
ไม่เลือกงานไม่ยากจนนะทุกคน ขายบาร์บีคิว
เอาอันนี้มาให้เดี๋ยวเลย เอ้ยเอานี้ดีกว่า
เหนื่อยใจ เหนื่อยใจกับผู้ช่วย พริกไทยทิพย์
เปล่ายืนเต้นอยู่
โรยเกลือหรือนางกวัก ช่วยด้วยครับทุกคนมันไหม้ครับ สุกไม่สุกไม่รู้แต่ไหม้ครับ
ไม่ครับ
เอาว่า มันไหม้ก็โอเคแล้วล่ะ
มันไม่คือสุก
ใช่ค่ะมันไหม้ว้าย
เว้ย
ทำไงดีอะเราเสียมะเขือเทศไปเยอะมากเลยอะ
กินไฟผิวก็ไม่สวยขึ้นมาแล้วช่างมันเถอะครับ
เอาจริงปะ ไอ ตอนเนี้ยร้อนหน้ามากอุ้ย
อื้อหื อยุง
เป็นคนเกลี้ยวกล่อม เบาไฟ เขาบอกให้เราเบาไฟ เบาไฟ
น้ำครับ
น้ำ
จบทุกอย่าง
เรียนจบที่ไหนมานี่พี่ เอาน้ำมาเบา โอ้ย
ได้แล้วเนาะ
อย่ามาแย่งนะเมื่อกี้ตั้งหลายไม้อะ ผลประกอบการเราดีว่ะทุกคน เราสามารถไปตั้งแคมป์กันได้แล้วนะนี่นะ เลิศ แต่พูดถึงอ่ะเราไม่ได้ทำอะไรเองเลยนะ เขาทำให้หมดทุกอย่างเลยอ่ะเตาเขาก็มาตั้งให้
เสียดายอ่ะ
ไอ้นี่เขาก็มาเสียบให้
สับปะรด ร่วงไปแล้วเดี๋ยวต้องเนี่ยจานก่อนกันจานไปไหนวะ
พี่ยิมครับมือกำลังจะสุกครับ
แดงแจ๋เลยนะปิ๊ง
เขาเรียกว่า
มีเดียม
medium rare medium rare ว้าว
มันไม่เดียมว่ะอันเนี้ย
มันไม่เดียม
มันไม่เดียมว่ะอันเนี้ย
แล้ว ใครก็ได้จิ้มมะเขือเทศขึ้นมาทีเธอสงสาร
พี่ปิ๊งส่องไฟหน้าน้องหนิงหน่อยค่ะ
อีกอันอีกอันอีกอันนะให้ได้ให้ได้
จ้า
อ๋อ
เอามือหยิบไง
เดี๋ยวนะคะฮะ แป๊บนึง
ไปไหน
โง่ตั้งนาน
ไปไหนอะ ไปไหนอะ
โง่ตอนที่แม่งเหลือ3 ลูกให้แดกแค่นั้นน่ะ
อันนี้จะได้ ร้อนมือ
เขาให้มา
จะได้ไม่ร้อนมือก็ไม่ใช้นะ
เขาก็อุตส่าห์ให้มาจิ้มเนี่ยตายไปกี่ลูกแล้ว เขามีอะไรให้อีกไหม
มีดค่ะเขียงด้วยค่ะ
มีดกับเขียง เอามาทำไม
เอามาตั้ง ตั้งเฉยๆ ตั้งเฉยๆเลย เราไม่ได้มอง
เย้ ตอนนี้เราก็ได้แล้วค่ะอันนี้เป็นบาร์บีคิวฝีมือพวกเราเองนะคะ เย้ นี่ค่ะนี่คือผลประกอบการของพวกเราเดี๋ยวหนิงจะขอชิมก่อนนะคะหาพี่บุ๊กชิมก่อนหมูกับไก่เป็นยังไงบ้าง นี่ครับ เป็นไงครับอร่อยไหมครับอร่อยไหมอร่อยไหมอร่อยไหมบอกเขา
อร่อยมากครับ แป๊บนึงมึงให้กูเคี้ยวก่อน
โอเคเดี๋ยวหนิงกินเนื้อนะคะ อร่อย
กูยังไม่ได้ถามมึงเลยไอ้เหี้ยติดคอ
เป็นคนรีบอร่อยค่ะอร่อยอร่อยมาก เนื้อนุ่มมาก
ไม่อร่อยเมื่อไหร่ดูไม่วาง ไม่วางสักทีมือเนี่ย
ที่นี่โอเคมากเลยเนาะบาร์บีคิวอร่อยมากเลยค่ะ
โอเค
เดี๋ยวเรากินเสร็จหมดนี่แล้วเดี๋ยวหนิงจะเข้าไปอาบน้ำแล้วนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราเข้าไปรีวิวข้างในห้องนอนอีกที่นึง ทานข้าวหนิงก็ แปลงร่างอาบน้ำมาพร้อมที่จะนอนแล้วค่ะตอนนี้หนาวมากเลยเอาผ้าห่มของตัวเองมาด้วย เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปกินเบรคฟาสต์ด้วยกันนะคะเดี๋ยวหนิงจะพาเดินทัวร์อีกรอบหนึ่งอีกทีหนึ่งนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ Good night ไปแล้ว
พี่ปิง พี่ปิง
ครับ
หัวโขกละตื่นได้แล้วค่ะ ตื่น เปิดหน้าต่างดูนี่กี่โมงแล้ว
ไม่เห็นมีอะไรเลย
เปิดหน้าต่างออกไปสิคะ
ทำไมเขาชอบ โอ้
โอ้ย
พี่ปิงว่า พี่ปิงจะต้อง แต่งหน้าก่อนที่พระอาทิตย์ จะขึ้นครับทุกคน ไปก่อนนะ แต่งหน้าก่อนนะ เราควรจะปิดนี้ก่อนนะ ปิดไม่ได้ ช่างแม่ง ไปก่อนครับทุกคน และนี่ครับก็คือบ้านพี่บุ้ง พี่บุ้งครับ พี่บุ้งครับ Good morning พี่กิ๊ก
อุดตูดเลย
ว่าแล้ว เปิดไฟ พี่บงพี่บง พี่บง Good morning Good morning พี่พงบอกว่าเล่นกูแล้ว ช่วยตื่นมาดูวิวได้ไหม ดูวิวได้ไหม กี่โมงแล้วเหรอ กี่โมงอ่ะ โอ้
ไม่เคยเปิดตูด ไม่เปิดตูดเลยนะ
Morning ครับ ไปกิน breakfast กัน
น้ำลายมันอยู่ข้างๆอยู่แล้ว เล่นอยู่แล้ว
<laughs> แค่นี้ต้องชำระ
Morning.
Good morning ครับ เดี๋ยวเราไปกิน breakfast กันตื่นแล้ว แปลงร่างเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูกันว่าที่นี่เขามี breakfast อะไรให้เรากินบ้างหนิงถามเขาแล้วเขาบอกว่าทานได้ตั้งแต่เวลาที่เราตื่นถึงตอนเช็คเอาท์เลยค่ะ เดี๋ยวรอ พวกแป๊บนึงนะคะกำลังแต่งตัวอยู่ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านอาหารค่ะ นี่ค่ะ อาหารเช้าของพวกเรานะคะ ที่นี่จะมีให้เลือก 3 อย่างนะคะ มี American breakfast มีไข่กระทะ แล้วก็มีข้าวต้มหมูค่ะ วันนี้หนิงกับพี่ยิมทานเลือกทานข้าวต้มหมูกับไข่กระทะนะคะ ต้องมาทานที่ร้านอาหารตรงนี้นะคะ ทานได้ตั้งแต่ตื่นถึงเช็คเอาท์เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราทานเสร็จแล้วก็ไปถ่ายรูปในรถเนาะเอารูปปังๆ
ใช่ เดี๋ยวไปถ่าย
ข้างนอกมีสัตว์ด้วยใช่ไหมคะพี่ยิม
ใช่ค่ะมีสัตว์น่ารักน่ารักให้แบบเราไปป้อนอาหารเนาะ
เดี๋ยวเราไปดูแกะข้างนอกกันด้วย ให้อาหารแกะกันค่ะ
โอเค เดี๋ยวขอทานก่อนเนาะ เดี๋ยวเจอกันข้างนอกค่ะ
ตอนนี้อิ่มมากเลย เดี๋ยวเราไปดู โซนที่เป็นสัตว์เลี้ยงตรงนู้นนะคะ มีแพะเขาเรียกแพะหรือแกะ น่าจะแพะนะคะ เดี๋ยวนี้ไปดูกัน อาหารหมดนะคะ ขวดละ20ใช่ไหมคะ
มือ
อ่ะให้หมูก่อนแล้วกันนะปากพี่บุ้ง อ้าปาก
ไม่ใช่แล้ว ไม่เอา
อีกตัวหนึ่งสิว้าย ออกมาสิครับเข้าไปทำไม
ปิ๊งปิ๊งทำอะไรอ่ะ ไม่มีมืออ่ะ
ไม่เกือบแล้ว
หมุนป่ะ
จุก
พี่คะ
อันนี้มันนมหมู
ให้ลูกหรือให้แม่อ่ะ
นมแพะยังไม่ซื้อแป๊บหนึ่ง กดดันน่ะ บอกว่ามันคือนมหมูไง พี่ยิมครับเขาเข้าใจผิดเขานึกว่านมแพะเฮ้ยอันนี้ไม่ใช่ รอแป๊บหนึ่งสิ อ่ะคนนี้รออ่ะคนนี้รอ เดี๋ยว แบ่งเพื่อนด้วย อุ้ยคนนี้ฟันสวยสวย น่ารัก
ไอเนี่ย
ดึงแรงมากเลย อ่ะ แล้วมันออกไหมอ่ะ ดูดนมเก่งจริง หนิงว่าที่นี่โอเคเลยเนาะพี่ยิม
ใช่ค่ะ
เพราะว่ามันติดถนนเส้นเอเชียคนที่แบบจะขับรถขึ้นเหนือหรือว่ากำลังเหนือจะเข้ากรุงเทพอย่างเงี้ยแวะพักที่นี่ค้างคืนที่นี่สักคืนหนึ่งนะคะดีเลย
ใช่ ใช่ค่ะ
บรรยากาศชิลมากแล้วก็มีอะไรให้ทำเยอะแยะไปหมดให้อาหารสัตว์ แล้วก็ ที่สำคัญ ที่พักเราเลิศมากนอนในรถบ้าน ตื่นเช้ามาบรรยากาศดีสุด ตอนนี้ก็จะมีเสียง <laughs> นก
มีเสียง FC นะคะ
เป็น FC กรี๊ดให้เราอยู่
ใช่
พวกเราก็รู้สึกเคอะเขินนิดหน่อย แต่ก็ โอเค สำหรับ EP นี้นะคะ หนิงก็ขอปิดทริปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ที่นี่เลย
คลาสสิกค่ะคาราวาน
คลาสสิคคาร์คาราวานค่ะ กับพวกเราพาไปปิ๊ง
พาไปปิ๊ง